เนี่ยครับพี่น้องที่นี่เอามนล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มนจะเอาไปต้ม นะครับ ก็ได้ พี่น้องเนี่ยก็ต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับน้องวัวของเรานะฮะ คือน้องวัวแบบบ้านๆเลยนะครับอร่อยอ่ะ นี่ มันก็จะต้มใส่ขมิ้นด้วยเนาะ เดี๋ยวมันก็จะกินให้ดูนะครับ อืม อันนี้ก็อร่อยนะครับแบบนี้ ที่นี่ก็มา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่มนจะกินลองดูนะครับนี่ แล้วก็ก่อนอื่นมนก็จะกินอันนี้มันเลย ไอไอไอ เขาเรียกว่าก้านกล้วยนะฮะ อืม อร่อยกินได้ อร่อยนะครับ จะพริกป่น
เขากินหมกย่างดีเขาสิเออมันหมกหมกนะ
นี่ครับ อืม สุดยอด บางบ้านเขาจะไม่กินกันถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะถือนะฮะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามนไม่ถือเราถือเข้าปากอย่างเดียวครับ อืม โอ้ประเทศไทยนะโลละสามร้อยเลยนะ อืม แล้วที่เหลือมนก็จะเอาไปแกงนะฮะ แกงใส่อ่าหวานหวานแล้วก็ใส่ผักแพรวใส่มะเขือขื่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อของโบราณนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอาศัยแบบไอ้พวกคันๆไต่ๆไปเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้วัวตัวนั้นก็จะมีลูกอีกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคันเนาะ <laughs> อืม อร่อย แล้วที่เหลือมันก็จะหั่น แล้วก็จะ เอาไปแกง ที่น้ำที่ตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ พอเปิดน้ำเนี่ย ถ่ายคลิปบ่ได้บางปอบ่ได้มันจังถ่ายแล้วก้นของน้ำไม่ของกะกะมามาอย่างลูกอ่อนเนี่ย นี่นะฮะกินทั้งกำ อืม
อันช่วงนี้ก็อันกินช่วงนี้หมดหรอกเนาะ เออ เขาปังหมดหรอก
ว่า เอาเข้าปากหมดเลยได้มัน ไม่ใช่ป่วยมัน นี่ครับอ่ะ อีกสาค่อยว่าพี่น้องอู้มันแซ่บ นะให้มันจะแกง น้องดึงเขาทำอย่างนี้กินอย่างนี้เขากินไม่เป็นเขาต้องต้องกินแบบแกงใส่ผักใส่อะไรอย่างนี้นะครับ เอาหั่นแล้วก็ไปแกง น้ำก็จะหยดเยืดหยดแย่อยู่ที่นี่ก็ เออร้อน อืม แบบนี้ไม่ต้องแกงแล้ว หั่นไปแกงไป อืม จ้าถ้ากินกับข้าวนะอ่อมก็ได้ อ่อมน้องโบใส่ผักแพรว แต่ว่ากินแบบนี้ทับท้ายดีอร่อยอ่ะ อร่อยร้อนร้อนร้อน ไอ้บาง เอาเต้าตื้นมาบันในการดู พักไผ่เอามาใส่พอเอามาใส่หัวพองหน้า
ทำใจดีกว่ากำหนักเราตื้น คนเก่าหึง ไอ้เก๋
ไอ้เก่งแล้วเดี๋ยวจะหยับอีกเลย
เก่าเต้าตื้นเลยว่ะ โอ้จักเลยอ่ะ มีร่างตายเนี่ย
ก็ผ่าไว้แต่ถึงจริงก็มีอ่ะไปตั้นง่ายๆแบบนี้อร่อยมาก อืม อืม อย่าครับ ให้มันกรุบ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 อ่ะ อืม นะครับพี่น้องมันก็จะใส่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่แกงลงไปในนี้เลยพร้อมกันเพราะว่าที่มนบอกนะครับเราก็จะมีผักเพียวด้วยแล้วก็จะมีมะเขือเฮ็ดกินกินนั่นน่ะ นะครับพี่น้องนี่มนก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ นั่นคือมนจะทำแบบกินกับข้าวเลยนะ ใส่ลงไปในนี้แล้วก็เอาไปแกง แต่ไม่ได้ใส่เยอะมากเขาใส่เป็นพิธีว่า สมมุติว่าใส่อันนี้ลงไปนะครับตัวเมียมันก็อยากมีเพศสัมพันธ์อะไรกับวัวตัวผู้มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะท้องอีกแล้วก็จะได้ลูกวัวอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ แต่มนก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องควรไปเอามานะก็เอามาทางป่าแล้วมั้งเนี่ย ก็จะเอาไปแกง มันเด็กผมถูดีนะต่อผมไม่สาวตักละเอียดหรอก
ในวันนะ
เออมันมันจะพวกพวกปุ่มปุ่มตักไอ้ปุ่นเนี่ยมันเต็มบ่เลยมันตักไอ้ขึ้นไอ้ขึ้นกำไก่ว่ากำสังว่า นี่ครับแล้วก็หั่นแบบนี้เสร็จนะคะก็จะมี มะเขือเลยมะเขือก็ มะเขือขึ้นนะครับแล้วก็จะใส่มะเขือขึ้นไปด้วยอะไรเฮ้ยตุ้ม นะครับพี่น้องที่นี่มนก็จะใส่อันนี้ลงไปนะฮะเออเออใส่ปลาแกน ใส่มะเขือลงไปเนี่ยไอ้เกี๊ยวไข่จิ้มเลยจิ้มด้วยแบบตุ้น อืมแล้วก็มนจะเอาไปแกงในหม้อนะครับแต่ว่ามนจะ ทำเป็นขั้นตอนเนาะเอาไปแกงแล้วก็ เวลาเราไปตักแหวงชาวบ้านเขาเยอะมันก็จะออกลูกเยอะเข้าไปอย่างนั้นนะครับความเชื่อของโบราณแต่มนก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าใส่มะเขือหรือว่าใส่พวกนี้ลงไปมันก็อยากมีเพศสัมพันธ์กับวัวผู้แล้วก็ จะได้มีลูกเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องเนาะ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 โอเคครับ